ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเติบโตริมทางนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะคะ
ด้านนี้ก็เป็นส่วนของเมนูน้ำประจำร้านนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้ก็จะมีแกงนะคะ ทางร้านเติบโตของเราจะมีแกงเป็นแกงพื้นบ้านอาหารบ้านๆนะคะ อันนี้จะเป็นค่ะแกงส้ม ปลาถูกังกับหน่อไม้ดองค่ะหน่อไม้ก็จะเป็นของที่สวนจะดองเองนะคะตัวนี้จะเป็นคั่วกลิ้งเนื้อ ตัวนี้จะเป็นคั่วพริกไก่บ้าน คั่วพริกไก่บ้านนี่จะมีทุกวันนะคะแกงคั่วกลิ้งเนื้อคั่วพริกไก่บ้านอันนี้จะเป็นแกงหมูหน่อว่านหน่อว่านนี่จะมีเฉพาะ อำเภอร่อนพิบูลนะคะ จะมีเฉพาะลานสักการหรือว่าที่โรนเพราะว่า มันจะเป็น สมุนไพรพื้นบ้านค่ะซึ่งกอันนี้จะเป็นแกงหมูกับหน่อไม้ไส้ลูกตอค่ะวันนี้นะคะแต่ละวันก็เมนูจะไม่เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็นต้มตีหยอส้มเมากับกุ้งค่ะ รสชาติจะเปรี้ยวๆมันๆอร่อยมากค่ะพวกอันนี้จะเป็นไก่บ้านต้มขมิ้นค่ะ แล้วก็นี่จะเป็น ตุ๋นกระดูกหมูเห็ดหอมค่ะ มีซุปเครื่องในเนื้อเปื่อยมีผัดวุ้นเส้นไข่เค็ม มีต้มยำหัวพุงปลาช่อนแล้วก็มีผัดไทยค่ะผัดไทยจะเป็นสูตรโบราณ อร่อยค่ะ เป็นเคยจีฟรีสำหรับลูกค้าที่ทานในร้านค่ะ
สวัสดีค่ะร้านเติบโตริมทางนะคะอยู่อำเภอร่อนพิบูลย์ค่ะนครศรีธรรมราช ผ่านไปผ่านมาแวะมากินข้าวแกงพื้นบ้านรับประทานข้าวแกงพื้นบ้านที่นี่ได้นะคะ มีผักปลอดสารพิษที่ทางร้านปลูกเองค่ะ